หนึ่งสองสามไอ้โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ
ยเอ้ย
้ สุดยอดแก้ว
อย่า
ครับผม วันนี้เรา หาขุดใส่เดือนครับจะไป ลงปลาครับผม ใส่เบ็ด ใส่บังลั่นน้ำครับผม ว่าสีเน้นเอาปลาไหลในจังน้อยครับ วันนี้มันเน้นปลาไหลครับมัน อยู่สวนเถาแก่ครับผมสวนหัวหน้า ครับเดี๋ยวขอขุดใส่เดือนก่อนครับเดี๋ยวกันไปลุ้นน้ำกันครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ เบิ้งกันน่าจะรู้ครับผม มีเสีย
ครับนี่ครับ
บังลั่นครับ
บางลั่น
แล้วก็เบ็ดนั่นครับผม
ใส่เลยไหมครับ
ใส่เลยครับผม ใส่เลย
ใส่เลยฮะ
<laughs> มันมีคนมาใส่ซอยเนาะ
เจ้าอะ
คุณเจ้าต้องใส่ซอยก่อยนะ
โอ้
หลังแรกครับผม ไปต่อครับ เครื่องมันนี่ก็เริ่มซี่ๆแล้วเด้
ต่อ
<laughs> ได้น้ำยาแน่แล้วยังน้อยแล้วครับ
อันนี้ ได้ได้อีก
น้ำไม่ครับน้ำไม่ป๋ามัน ครับผม แก้ว ไปต่อครับ มาใส่เบ็ดน้ำกันครับผม มีฝนตกมาไหมครับ แก้ว ไปหวังนี่มึงนี่นี่
ฟังเลยบ่นี่
หวังเลย
หวังหยัง
หวังไอ้หอยเชอรี่
<laughs>
แก้ว ติ๊ก คืออยู่
คืออยู่บ่
คืออยู่ดิ ถึงว่าเด็กยิ่งบ่ถือเกิด ยิ่งดีแก่อยู่ แต่แนวแก่ข้าวเขาอยู่เลยอาจารย์
นี่น้ำกับข้าว้
โอ ยน้ำปลา
ยอดเลยน้ำปลา
ผู้ได้ให้น้ำปลามาเนี่ย ว้าย
ขนลุกขนลุก
หอนทองบาบาเลย อ่า
เจ้าจะไปใช้ต่อ
เจ้า ควายก็ที่ไปใส่เบ็ดต่อ มีทางเบ็ดป้อมเบ็ดเชือก มีทางบางรัน นี่เม็ดผู้ใดอยากเมาแล้วมันก็ไปกิน
ตามกันไปต่อพี่น้อง
บางนี้ละได้ปลาคอใหญ่อยู่มือนั่น ตัวบางใหญ่หนึ่งโอ้ไปแล้วไปแล้ว
เมื่อที่เจ้าคุบกระปูกันเตี่ย
แลนไปแล้ว
คุบเครียด <laughs> ขี้โม่
เหยื่อบางรันครับผม
เดี๋ยวบ้างนัน
เหยื่อบางรันได้มาอีกแต้มหนึ่งหอยเชอรี่ สองแต้ม น้ำไหลครับน้ำไหลลงคลองนี่แหละปลาที่มาออยตรงนี้แหละครับ ระยะหวังผล
ไม่ยังตัวจริงลิง
ระระยะหวังผลนะครับตรงตรงนี้
จะให้เจ้าทำคลิปกันนะ กำลังถ่ายคลิป คลิปเลย
ผู้ใดอยู่นี่แถวใกล้ๆนี่มาเด้อครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้เคียง ตัวนี้ก็คือ
โอ้
งามไหมงามไหม งามบ่ยัน
งาม มันคือโพดแท้มันคืองามแท้
โอ้ เขาเขา เขานี่บ่มีผู้ใดขาของมันมันก็ท้องได้เนาะกลมหมดละ
กลมมาเลย
<laughs> งาน เดี๋ยวจะออกลูกเพื่อนนี่ ไปไปต่อครับ
อยากนำซ้ำ
เ
อืม
อสไร
เป็นหน้าลอยเลยอยากกินเหล้าใส่ อืม
จากผู้ใดหนาบูดบูดนี่ยิ้มเลยเนาะ
หืม ยิ้มเลยแหละยิ้มหวานพร้อม อืมกินเข้ม
เป็นจังได นอนฟองวาบวาบเลย ผู้ใดมา หมดมีกัน
ไอเราจะมาเว้านั่นชื่อมันโมแมนแล้ว สลับไปสลับมา ถ้าเป็นมือกล้องต้องจับให้นิ่งต้องลึง
ครับ วันนี้เฮาก็ ใส่บังลั่น แต่ว่าตัวนี้ก็คือหวังหวังปลาไหลครับ เอาลงพื้นเลยครับผม
จะเป็นปลาไหลได้เนาะ
ครับใส่เบ็ดปลาไหลครับ
เป็ดปอม
ใส่เบ็ดความ
ชุดแล้วนี่เขาก็ได้ย้อนตัวนี้เนาะ
ได้ย้อนในตัวนี้อยู่ครับ ตัวนี้ก็พอได้อยู่ครับปลาไหล
เอาเลยสองทาง
ไปไปเลยยัน
นะไปต่อครับ
อ๋อ แต่ว่าซุ่มเจ้า ข่อยผ้าบูเด้
ทางโลกเดียว
เจ้าตัวนี้ก็สิลุ่นปลาไหล้
โอ ย แข่งกับว่ายเบิด
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการเอาให้
มันบ่ได้ว่ายธรรมดาเลยนะ โอ้โหบ่ได้ใจมาเพื่อนหยังทรมานตัวเองเลย ไปนอนนอนยากเลย
โอ้
กินคือหอมเนี่ย
สุดยอดไปจ้ะ ใส่ปลาไหลเราต้องใส่หัวปักแล้วบัดนี้
ที่ไปปอก
ใส่เบ็ดพร้อมเบ็ดปลาไหลหัวปักไปเลย เบ็ดเสีย <laughs> มัดไว้ก่อน
ไม้ไว้เนาะก็มือนั่นโอ้มือนั้นบ่ได้ไม้ไว้เลยเนาะ
ไม้ไว้ งานนะซ้ำนี้ครับผมเดี๋ยวเรากัน
ตามไปต่อ
ติดตามกันไหม ถือถือถือจ้ะ ของแท้ครับของแท้ ยังมาเจอปลาไหลไงแต่พอท่านเห็นหัวมันอยู่ครับ
มีมีดบ่เอาเสียงเข้าบ่ได้เด้อ
แต่เฮาบ่มีหยังเลยครับแต่เฮามีแต่แค่นี้แหละ ผมสิโจกเอาเลยครับ
ค่อยๆค่อยๆ กินดีหรอกให้มันกลืนลงลึกๆจะได้
อืม
เป็นสิ่งแห้ง
เยอะ
สร้างหางหัวมัน
อย่าปากแห้งครับเห็นแล้วเห็นหัวมันครับ โอ้มันอยู่หกแห้งครับ หยอดบ่ลงเลย
ค่อยๆค่อย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ มันต้องลง
ๆเย็นๆ
ใจเย็นๆเลยจังหน่อย ถอยแล้วครับถอยถอยถอยแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
ขึ้นแล้ววะ
คืนแล้วครับคืนแล้วแต่ว่ารอมันคืนก่อนครับ
โอ้มันขึ้นอะไร
รอคืนพี่น้องรอคืน
ครับแล้ว
แก้ว
ได้ ผมไม่ไปสิรุดใช่ปะ
ของแท้ของแท้
ผมไม่สิรุดใช่ปะเลย
ก็จะว่าอยู่ ดวงก็บ่คมเด้
อืม เดี๋ยวบริษัทให้มันขึ้นเลย
อืม
ไปจนตะเบ็ดเจ้าขาดไปอ่ะตัวใหญ่โพดนะ
รอ จับจับแขนก่อน ไปจับแขนไปอยู่ที่ข้าง โอเค รอหลุดครับ
รอลุ้นให้มันกลืนก่อน
รอหลุดรอหลุด เอา เอาเลยครับคาบเนื้อแล้วแต่ว่า รอให้มันคืนก่อน
พี่น้องสิครับปุ๊ดไปแล้วเลย มีมีดบ่เนาะ
เอ้ยถ้ามีมีดนี่ได้การเลยครับ
เคาะไม้บ่ได้พี่น้อง
เห็นบ่เห็นตัวมันบ่ เห็นตัวมันบ่ เนี่ยครับในในในไฟในนิ้วผมนี่ครับ ถ้ามีมีด
เหลือง
เรียบร้อยครับบ่พลาด โอ้บักใหญ่ครับนี่
ถ้าเสียตัวนี้ไปนี่โอ้ยห้องไห้เลยแล้ว
ตัวนี้ผัด กินสี่หาคนเฮานี่อิ่มครับ
บอกไว้ก่อนเจ้า
แต่ว่าอันไหนครับว่าอันไหนตัวมันอยู่บอกไปก่อนละ
โอ้ย ไม่ได้คน
โยไปก่อนกันเลยจ้ะ
บอกไปก่อน ยิ้มไปก่อน
ครับ มันเริ่มเริ่มถอยแล้วครับผม มันกินเบ็ดลงไปแล้วแต่ว่ามันเริ่มเริ่มถอย ถอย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 เบ็ดเบ็ดผมตึงแล้วครับผมตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้ว ตึงแล้วครับ ตึงแล้วตึงแล้ว ถอยไปเรื่อยแล้วครับ เดี๋ยวขอเห็นหัวมันก่อนครับว่ามันขาบขาบเบ็ดเข้าไปซ้ำเด็ก อู้ขาบหลายครับเอาเลยบ่เอาเลยบ่อาจารย์
เอาเลยก็เอาเลยเลยพี่
ความเห็นของเราเป็นไงเอาเลยหนึ่งสองสาม
ตามใจเลย
โอ้
โอ้ยเอ้ย
โอ้ สุดยอดแก้ว
อย่าให้หลุด
แก้ว
เอ้ย
โอ้ ในจาน
นี่สุดๆเลย้
โอ ยสุดยอด
ว่าตัวนี้ตัวใหญ่เลยว่ะ
อด วัดเบิ้งวัดเบิ้ง จ้าเบิ้งยัน
ปาด
ไงบ่
เออโอ้
จ้าเบิ้งยัน
อย่ามันหลุดอย่ามันหลุด มันกัดขาดเด้พี่น้อง
<laughs> ไปใส่ถุงเอาก่อนใส่ถุงเอาก่อน
ระวังมันขาดใส่ถุงเลยนะ
อืม แก้ว
ยังบ่
ถุงยังถุงยัง
แต้มหนึ่งเนาะ
โอ้แต้มงามเลยครับ
อือหือ
บักไหลแต้มบอ
แพงครับ
สวัสดียามเช้าครับผม บ่เช้าดอก <laughs> เกือบแปดโมงแล้วครับ ผมมากู้เบ็ด กู้เบ็ดตอนสายครับผม อยู่สวนเฒ่าแก่ครับผม อยากตื่นสวยแน่ครับผมเมื่อคืน เขาบ้านดึก เมื่อคืนกลับบ้านดึกแน่ครับ เบิ่งหลังแรกกันครับ ฝนก็ตกแห้งนะครับเมื่อคืนนี้ บ่รู้ว่า จน ตกจนน้ำท่วมทางครับ น่าจะแห้งเติบอยู่ หลังแรกกับบ่ถือครับผมไปต่อครับ ครับกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้าครับผม โอ้ บ่แม่นอันนี้เด้อครับแดด แดดส่องตาอู้ยแดดแรงครับ ฝนมันตกเมื่อคืนนี้ เช้ามาแดดก็เลยออก จนร้อนหน้าวึดๆครับ ตัวนี้ใส่ในคลองครับมองเห็นไอ้นกไก่นาเมื่อคืนนี่ เบ็ดจมครับผม แต่บ่รู้ว่าอยู่บ่ เมื่อคืนเว้าเล่นกันครับว่าไม้นี่ ไม้หวังผลครับผม แต่ปลามันสิมันสิมีอิหยังอยู่ให้บ่ครับผม อู้ โอ้ หมายหวังผลครับ หวังผลอีหลี <coughs> แต่ว่าตายครับผมอู้เสียดายครับตาย เป็นโล่ครับตัวนี้ใส่โล่เลยครับ เอาขึ้นมาเบ็ดรุดพอดีครับสายขาดพอดีเนี่ย มีดวงเบ็ดยังคากับตอนอยู่นี่ครับ ป๊อดเมื่อคืนว่าเอาเล่นกันครับผม ตัวนี้ขั้นนี่หวังผลครับหวังผลอีหลี โอ้โห ใส่งาม มองงามแล้วครับใส่โล่เลยครับ ไปต่อครับผม ในปลาผักบุ้งนี่ปลาแล่นออกไปเต็มเลยครับอู้ ปลาหลายครับ โอ้ปลามันขึ้นมาท่อ ครับมันมาท่อน้ำไหลครับน้ำน้ำนี้มันไหลลงคลอง ครับ ปลาแล่นออกไปเต็มเลยในเขื่อน กูเบ็ดลังนี้ก่อนครับ ยังเหมือนเดิมครับผม บ่ได้เมื่อคืนบ่ได้ยามเลยครับใส่แล้วก็พากันกี่เขากลับบาทเลย กูกันต่อครับ อยู่นี่ก็เบ็ดป้อมครับ โอ้ใส่หวังปลาไหลเห็นผลดีครับผม จับถือหางแล้ว ว่าเบ็ดปอมอยู่ในคลองนี่ผมว่าผมมีใส่หวังผลเอาปลาไหลครับใส่จูดินอย่างเดียวเลย โอ้แต่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม ครับ มาแล้วผม ปลาไหลแต้มแหลกของเบ็ดปอมครับ ครับสวยๆครับผม พอดีแหละเอาไปเติมตัวมือขึ้นครับ ตัวมือขึ้นนี่ตกเอาตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ก็แต้มที่สองนะครับผมกับปลาคอตัวหนึ่งครับ ปลาไหลไซงามๆแก้ว ไปต่อครับ โอ้นี่มีเบ็ดลังหนึ่งผมเป็นเบ็ดขั้นเนื้อผมแต่ผมใส่หัวปักไว้ เมื่อคืนผมขอดไว้อยู่ แต่ว่าตอนเนี้ยคือหัวมันขอนขั้นหนูครับ เมื่อคืนใส่หัวปักเลยเลยครับหัวเอาหัวปักขี้ดินหวังปลาไหลกันครับ แต่ตอนนี้ หัวถอนขั้นออก บ่รู้ว่าสิอยู่ให้บ่ครับ น่าจะปลาไหลแหละ บ่อยู่ครับ ครับผม แล้วก็ไปเบื้องหลังต่อไปครับหลังนี้บ่อยู่ครับผม แต่ว่ากินแห้งเติบอยู่สงสัยปลาไหลใหญ่ครับ <laughs> บ่เห็นตัวเนาะใหญ่ไปก่อนแล้วครับ โมเมนต์บ่อยู่ครับพี่น้อง ออด บักใหญ่ครับ เมื่อกี้ผมซ่าหาบ่เห็นครับ โอ้มื้อนี้หวังผลปลาไหลได้ปลาไหลอีหลีครับ ว่าใส่คิดว่าใส่แบบจมดินจมดินอย่างเดียวเลย ออดบอกไงครับ ใส่ซูสีกับมือคืนเลยครับผม เบ็ดขั้นเนี่ยครับตัวนี้เอาหัวปักเอา หัวปักเอาขีด เออดวงเบ็ดขี่กระเดียนน่ะลงจูดินเลยครับ เอาสองแต้มแล้วครับผมหมานครับหมาน <laughs> หลังที่สามครับผมปลาไหลอีกแล้วแต่โอ้ยเบิ่งตัวปลาไหล ซ้ำต้มเป็ดนี่แล้วครับผม <laughs> ว้ายเบ็ดสามหลังถือปลาไหลทั้งสามตัวเลยครับอู้หวังผลอีหลีครับ ว่าหวังผลเอาปลาไหลปลาไหลแท้ๆเลยครับผม เอาไปต่อครับผม <laughs> หลังนี่ดวงหายครับผม สงสัย เจอบอกไงเอาดวงไปนำครับ น่าจะปลาไหลอีกแหละหลังที่สี่ครับผม ไปต่อครับ มีเบ็ดปลอมอยู่นี่ หลังหนึ่งครับผม ปอมมันจมครับผม แต่ระดับปอมจมนี่โอ้บ่ธรรมดาเลยครับผม <laughs> บอกไว้ก่อนอีกละ เดี๋ยวเบิ่งกันครับผมมันจะอยู่ให้บ่ครับ เบ็ดล่าเลยครับ แต่บ่รู้ว่าอิหยังกินครับผม ดวงเบ็ดเป็นสภาพนี้แล้วครับ น่าจะปลาไหลคือเก่าเลยครับ แต่ปลาบ่น่าจะล่า เป็นรุ่นกันต่อครับ อยู่ในคลองนี่ก็เหลืออยู่บ่กี่หลังนะครับ ประมาณห้าหกหลังนี่แหละ ดวงนี้อีกแล้วครับผม เอาตะขอผมไปกินอีกแล้ว โอ้ย ขาดเลยครับ สายขาด บ่ บ่ได้รุดตะขอเลยครับ ขาดเลย ครับปลาจังสี่กันน่าจะมีแต่ปลาไหลแหละครับ ที่เฮ็ดขาดได้ แต่อาจจะตัวใหญ่แน่ครับผม ไป ไปต่อครับ ครับ หลังนี้มี ปลาอย่างดอกเห็นดุกดิกดุกดิกอยู่ โอ้ ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งใส่งามๆ โอ้ย ปล่อย ปล่อยบ่ได้ดอกครับ กินก็ไปเลิกโพด โอ้ โอ้ สิปล่อยบ่ได้หรอกครับ เลือดแตกสะเลย เนาะ จังไดก็สิได้เอาแล้วครับ ยามมันตาย ปล่อยไปก็ตายซื่อครับ เบ็ดก็เหลือบ่หลายหรอกครับ เหลือประมาณ เบ็ดป้อมประมาณสามสี่หลัง แล้วก็เบ็ดคันอีกสองสามหลังนี่ครับผม เดี๋ยวขอไปกู้ต่อครับ ครับผม นี่ก็ กู้มาเบิดแล้วครับ มาหลังสุดท้าย จะมันยังกินดอก แต่ว่าบ่ บ่อยู่ครับ บ่เห็นตัว แต่ว่าน่าจะแม่นเอียนแหละ กินแห้งปานนี้ บ่อยู่ครับ ครับวันนี้เราก็ มาเบิ่งสรุปยอดเฮาครับผมมื้อนี้ ครับ ปลาเบ็ดเฮาครับ ครับผม เด็ดปลาคอใหญ่ครับ ปลาคอใหญ่ใส่ใส่โลตัวหนึ่งครับ บ่โลกับบ่ บ่โลกันหน่อยแล้วครับผม แล้วก็ปลาไหลอีก ปลาไหลสามตัวครับถือเบ็ดทั้งนั้นเลยครับผม ถือเบ็ดป้อมสองหลังแล้วก็ นะครับตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่ถือเบ็ดคันครับผมแต่ใส่แบบ หัวเสียบครับผม มื้อนี้ก็ ถือว่าภูมิใจครับผมได้ซ้ำนี่สุดยอดแล้วครับ มานครับมื้อนี้มาน มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ